Facebook อัปเดตข้อมูลใหม่ล่าสุด บัญชีชื่อและรหัสผ่าน Instagram นับล้านหลุด รีบไปเปลี่ยนรหัสผ่านกันด่วนครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เป็นเรื่องกันอีกแล้วครับ ในเดือนที่ผ่านมานั้น Facebook เจอปัญหารหัสผ่านนับล้านบัญชีหลุด ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ข้อมูลทั้งหมดที่หลุดมานั้น เป็นแบบข้อความที่อ่านได้ครับ ไม่มีการเข้ารหัสข้อมูลอะไรทั้งสิ้นครับ แม้ว่า Facebook จะออกมาบอกว่า รหัสผ่านทั้งหมดนี้ไม่ได้หลุดออกไปนอก Facebook แต่ในขณะเดียวกัน รหัสผ่านทั้งหมด ก็สามารถเข้าถึงได้โดยวิศวกร และนักพัฒนาของ Facebook เองกว่า สองพัน คนเลยครับ ข้อมูลที่หลุดมานั้นมีของ Instagram พ่วงเข้ามาด้วยครับ โดยในเดือนที่ผ่านมา Facebook บอกว่าของ ไอ จี มีหลุดออกมานับแสนบัญชี แต่วันนี้ข้อมูลล่าสุดที่อัปเดตมา กลายเป็นว่าข้อมูลของบัญชี ไอ จี ที่หลุดออกมานั้น ไม่ใช่แค่หลักแสนครับ แต่เป็นหลักล้านเลยครับ และยังเป็นข้อมูลข้อความธรรมดาที่อ่านได้เลย ดูชื่อดูรหัสผ่านก็ได้เลยครับ ซึ่ง Facebook เองก็ไม่ได้บอกจำนวนว่ากี่ล้านบัญชีกันแน่ครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เพื่อนๆที่ใช้ ไอ จี รีบไปเปลี่ยนรหัสผ่านกันก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยในบัญชีของเรา สำหรับวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านทำได้ง่ายมากครับ ให้เปิดแอป Instagram ขึ้นมาครับ แล้วแตะรูปโปรไฟล์ของเรา ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะปุ่มเมนูรูปขีดสามขีด หรือจะปัดจากหน้าจอไปทางซ้ายก็ได้ครับ แล้วแตะการตั้งค่า แตะความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แตะรหัสผ่าน ป้อนรหัสผ่านปัจจุบัน แล้วตั้งรหัสผ่านใหม่ แล้วป้อนรหัสผ่านใหม่อีกครั้งเพื่อยืนยันครับ แล้วแตะบันทึก เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพื่อนๆรีบไปเปลี่ยนกันนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วแก้ไม่ทัน แถมยังวุ่นวายอีกด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ